สวัสดีคุณครูทุกท่านครับวันนี้นะครับ Tatuga Class ของเรานะครับมีฟังก์ชันใหม่ก็คือฟังก์ชันการอนุญาตให้นักเรียนสามารถลบงานได้แล้วนะครับผมในสมัยเมื่อก่อนเนาะ Tatuga Class ของเราเมื่อนักเรียนส่งงานเข้ามาครับยังลบงานด้วยตัวเองไม่ได้เนาะคุณครูต้องทำการลบงานเอง แต่ว่าตอนนี้ครับอัปเดตใหม่แล้วนะครับปุ่มอนุญาตให้นักเรียนลบงานเนี่ยจะอยู่ที่มุมซ้ายบนนะครับผมตรงตั้งค่าตรงนี้เนาะถ้าปุ่มเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับคือนักเรียนเนี่ยไม่สามารถลบงานได้นะครับแต่ถ้าหากว่าคุณครูติ๊กนะครับให้เป็นสีเขียวแบบนี้เนาะนักเรียนจะสามารถทำการลบงานได้ด้วยตัวเองนะครับผมในกรณีที่นักเรียนส่งงานมาแล้วนะครับแต่ว่าอยากแก้ไขอยากส่งงานใหม่นั่นเองเนาะนะครับ ในกรณีนี้เนาะเดี๋ยวผมจะ สาธิตนะครับหน้าต่างของผู้เรียนเนาะในกรณีที่ผู้เรียนนะครับต้องการอยากจะลบงานนะครับ ทั้งในแบบที่คุณครูเปิดให้ลบแล้ว แล้วก็คุณครูไม่ได้เปิดให้ลบนะครับผม จะเป็นการสาธิตนะครับในมุมมองของนักเรียนเนาะตอนนี้นะครับผมผมได้ทำการส่งงานในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าคุณครูครับยังไม่ได้ติ๊กให้นักเรียนลบงานนะครับผมฉะนั้นถ้าผมจะกดลบงานตรงมุมขวาบนตรงนี้เนาะคือเวลาจะลบนะครับให้ติ๊กที่งานของฉันก่อนนะครับแล้วกดลบงาน ทีนี้ครับผมกดลบงานปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นนะครับผมให้เราใส่ชื่อเราอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเป็นการยืนยันเนาะในที่นี้ก็คือผมส่งในชื่อของมีนาเนาะผมก็พิมพ์คำว่ามีนาลงไปนะครับจากนั้นครับกดโอเคอ่ามันขึ้นว่า error คุณครูยังไม่อนุญาตให้ลบงานชิ้นงานนะครับผมเนื่องจากว่าคุณครูยังไม่ทำการติ๊กนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะเข้าไปติ๊กเนาะให้สามารถลบงานได้นะครับผมอ่ะผมติ๊กเรียบร้อยละเดี๋ยวขออนุญาต refresh นะครับผมอ่ะตอนนี้คุณครูทำการติ๊กให้นักเรียนสามารถลบงานได้แล้วนะครับอ่ะผมก็กดที่ ผม refresh ก่อนเนาะแล้วกดงานของฉันใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับคราวนี้กดลบงานนะครับอ่ะแล้วก็กรอกชื่ออีกหนึ่งครั้งนะครับมีนากดโอเคอ่ะเท่านี้ครับผมงานก็จะทำการลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกดที่งานของฉันเนาะก็จะไม่ปรากฏชิ้นงานแล้วนะครับ ทีนี้ก็สามารถส่งงานใหม่ได้เลยนะครับผม